สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังอยู่กับหน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะ ก็คือสนุกกับงานปั้นเนาะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูสอนไปแล้วว่างานปั้นเนี่ยมีกี่แบบนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งค่ะ งานปั้นมี 3 แบบนะคะ ก็คือปั้นนูนต่ำปั้นนูนสูง แล้วก็ปั้นลอยตัวนะคะ คราวที่แล้วเราทำปั้นนูนต่ำไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้การบ้านค่ะ ก็คือจะเป็นการปั้นนูนสูงนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวครูจะสอนก่อนว่านูนสูงเนี่ยเป็นยังไงทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากคราวที่แล้วเนาะเพราะว่ายังมีบางคนเนี่ยส่งงานครูมาผิดอยู่เลยนะคะ ย้ำว่าบางคนเท่านั้นนะคะ ก็คือหนูส่งลอยตัวมานะคะ คุณครูสั่งปั้นนูนต่ำนะ นูนต่ำเนี่ยก็คือหนูเนี่ยจะต้องปั้นฐานรองก่อนนะคะ นักเรียนดูตรงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวฐานรองของชิ้นงานนะคะ จะเป็นกระดาษหรือฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะคะ แล้วหนูก็จะต้องปั้นฐานรองอีกอันนึงที่เป็นดินน้ำมันนะคะ เป็นตัวชิ้นงานเลยนะคะ ก็คือตัวด้านในเห็นไหมคะลูก แล้วถึงปั้นชิ้นงานแปะลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นงานปั้นที่เสร็จสมบูรณ์ ก็คือมีฐานรองปั้น ฐานรองปั้นที่มาจากดินน้ำมันนะคะ ไม่ใช่เอาฟิวเจอร์บอร์ดมาเป็นฐานรองปั้นนะคะ ทีนี้นะคะ สัปดาห์นี้ครูก็จะสั่งงานปั้นนูนสูงนะคะ การปั้นชิ้นต่อไปก็คือการปั้นนูนสูงนั่นเองนะคะ การปั้นนูนสูงกับการปั้นนูนต่ำเนี่ยคล้ายกันเลยนะคะ แต่ว่าการปั้นนูนต่ำเนี่ยจะไม่เห็นด้านข้าง คุณครูย้ำนะคะ การปั้นนูนต่ำจะไม่เห็นด้านข้างก็คือแบนเรียบไปเลยนะคะ กับตัวฐานรองที่เป็นดินน้ำมันด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนนูนสูงเนี่ยคล้ายกับนูนต่ำแต่นูนสูงมีฐานรองเหมือนกันนะคะ แต่ตัววัตถุเนี่ยที่เราจะปั้นจุดเด่นของงานเนี่ยจะนูนขึ้นมานะคะ มองเห็นด้านข้างนะคะ อย่างเช่นตัวกระต่ายตัวนี้หนูดูกระต่ายตัวนี้ลูกนะคะ ตรงเนี้ยเขาจะนูนขึ้นมาแล้วก็มีเงามีวัตถุขึ้นมานะคะ ชัดเจนกว่านูนต่ำนะ ทุกอย่างจะนูนขึ้นมานะคะ วิธีการปั้นเหมือนเดิมค่ะ หาแผ่นพลาสติกนะคะ หรือฟิวเจอร์บอร์ดหรือกระดาษรองก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมนี่เห็นไหมคะ มาลอง อันนี้คือเรียกว่ากระดาษรองปั้นนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ปั้นฐานรองปั้นนะคะ แยกให้ออกระหว่างฐานรองปั้นกับวัสดุรองปั้นนะคะ ฐานรองปั้นจะต้องเป็นดินน้ำมันเหมือนกันนะคะ จะทำเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมได้หมดค่ะ แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเลย เสร็จแล้วนักเรียนก็ปั้นชิ้นงานจุดเด่นของงานนะคะ ลงไป นะคะ เพิ่มเติมรายละเอียดใส่หูใส่ตาใส่ปากนะคะ ตกแต่งรอบๆ อย่างเช่นถ้าหนูปั้นเรื่องกระต่ายเขาก็จะปั้นก้อนหินดินลงไปเพิ่ม แล้วก็มีหญ้ามีกระต่ายเห็นไหมคะ ออกมาเป็นเรื่องราวที่น่ารักน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สวยงามมากด้วย ขนาดไม่ต้องใหญ่ค่ะ คุณครูเห็นบางคนเอาสมุดวาดเขียนมาแล้วก็ปั้นลงไปบนสมุดวาดเขียนแต่มีแค่ ตัวสัตว์เท่านั้นเองนะคะ ไม่ถูกนะคะ ต้องมีตัวฐานรองปั้นด้วยนะคะ ขนาดครูบอกแล้วว่าไม่ต้องใหญ่นะคะ แค่ครึ่งเดียวของ A4 พอนะคะ ครึ่งเดียวของ A4 เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นการบ้านชิ้นใหม่นะคะ ทบทวนจากเรื่องคราวที่แล้ว ดูหัวข้อดีๆ หัวข้อคราวนี้คือการปั้นนูนสูงนะคะ จะต้องมีฐานรอง นักเรียนดูหน้านี้ให้ชัดเจนนะคะ มีฐานรอง มีฐานรองปั้นนะคะ แล้วก็มีตัวชิ้นงานปั้นลงไป ออกแบบตกแต่งเรื่องราวให้สวยงาม เท่านี้เองค่ะ ไม่ยากเลยค่อยๆทำนะคะ ส่งได้จนถึงวันเสาร์เลยนะคะ คุณครูจะเข้าไปเช็คงานตลอด ส่งลงไปพอนักเรียนปั้นเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งโพสต์ลงไปที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ คุณครูก็จะเช็คงานตรวจงานให้คะแนนไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ